ไปขึ้นรถค่ะ คุณสุทินเป็นยังไงบ้าง ใกล้หรือยัง หรือว่าไปเรื่อยๆเหมือนเดิม
ส้มตำไก่ทอดส้มตำไก่ทอดที่ไหน
อ่าต้องโบกกลับมาที่โรงแรมค่ะ พอดีเอากระเป๋ามาเก็บ ยังไม่เอากระเป๋าขึ้นรถค่ะที่มาให้กำลังใจ ใจก็เป็นกำลังใจให้คุณสุทิน และก็ทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ภาคใต้กำลังจะออกเดินทางค่ะ เพราะว่าไม่เคยมา ไม่ใช่รอบนี้เนาะ ต้องบอกว่าครั้งนี้ <laughs> เมืองพัทลุง สวยใช่ไหมแสงเข้าฝั่งนี้แล้วก็แต่งหน้า แต่งหน้าเหมือนกับรับโอวัลตินค่ะ แล้วก็ผสมกาแฟนิดหน่อยพอให้ดีด วายย่อค่ะ สวยมาก เต็มสิบไม่หักเลยค่ะ วายย่อ ก็นาที เอ่อ การเข้าถึงอ่ะ การเข้าถึงแบบอย่างนี้เลย <laughs> ที่พัทลุง ยังไม่ได้ไปไหน อีกสักหน่อยก็จะเดินทางไปนครศรีธรรมราชแล้วค่ะ แวบ
เลยขอจะลาโรงเรียนเลย
อุปกรณ์เราครบแล้วเนาะ หนึ่งนะคะ คุ้มค่ามากในการมาปักใต้รอบนี้ใจให้เช่นกัน มีความสุขในวันพฤหัส มีแต่โชคแต่ลาภนะคะ ถ้าไลฟ์ก็คือการเข้าถึงลดลงลดลงเป็นพันนะคะ จากหกเหลือห้า
ใส่ละมันอยู่
วิวสวยคนก็สวย
อ๋อแล้วพี่อ้อยว่าอย่าง
ขอบคุณค่ะ ขึ้นสองกิโลค่ะ ตั้งแต่มาสองกิโลกว่า คุ้มมาก เมื่อกี้ไปชมเมืองรถเนี่ยยังทำงานอยู่ค่ะ พี่ศักดิ์ดูสิ คนขับรถน่ะ เราจะนั่งหน้าหรือนั่งหลัง ยังไม่ได้ออกจากพัทลุงค่ะ วกเข้ามาหา ไวไฟ ค่ะ ทำงานส่งเขต สวัสดี น่ารักมาก น่ารักมากเด็กหญิงพอลลี่เต็มสิบไม่หักนะจ๊ะ ที่ เราจะได้กลับมาอีก ขอให้ได้กลับมาอีกถ้าถูกรางวัลที่
กินยาก่อน ไม่กินยา
ถึงพัทลุงค่ะ เปียกหมดเลย เอาดิจิตอล
อ๋อ น่าจะมีครับน่าจะมี
ใส่ถึงหมื่นก็พอค่ะ
ครับผมได้ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ กำลังเตรียมตัวเดินทางเหมือนกันค่ะ ก็จะเปิดไลฟ์ไว้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะน้องปู พี่วกเข้ามาในโรงแรมค่ะ มาเก็บเอา กระเป๋า เมื่อกี้ไปชม ที่โรงแรม ยังอยู่ที่โรงแรม
เดี๋ยววันวันนี้วันนี้ก็กลับถึงแล้วยี่สิบสองก็ถึงแล้ว ใช่ พูดไม่พอมากเลยนะในกลุ่ม
เตรียมกินขนมจีนนะคะ
โอเค
ทำไมเสียงรื่นเริงจังเลยว่า ถึงพัทลุงค่ะ เปียกหมดเลย ทานข้าวหรือยังคะ คุณสุทินทานข้าวหรือยังเอ่ย
ใส่ละมันอยู่
วิวสวยคนก็สวย
อ๋อแล้วพี่อ้อยว่า
ขอบคุณค่ะ หนึ่งนะคะ คุ้มค่ามากในการมาปักใต้รอบนี้ พูดดังไม่ได้ค่ะ อยู่ที่ล็อบบี้ ล็อบบี้ของโรงแรม เมื่อเด้อบัดนี้เด้อ เมื่อบ้าน
อันนี้ไปใส่ในลัง
จ้ะ ได้น้ำลายสอ ขอบคุณค่ะ เที่ยงแล้วก็หากับข้าวทานได้เลยนะคะ เป็นกำลัง เราจะนั่งหน้าหรือนั่งหลัง
คุณสมบัติก่อน ถึงลุงอยู่นุกำลังทำงานนี่แหละไม่มีไหน อยู่นี่หมดทั้งตระกูล เป็นล่าเริงในย่ายเป็นบ่ศูนย์บ่หยัง
พี่สากทานข้าวหรือยังคะ รถเนี่ยยังทำงานอยู่ค่ะ พี่สากดูสิ คนขับรถน่ะ อ่าไปเยี่ยมให้ครบทุกบ้านนะคะ พัทลุงค่ะ อยู่ยังอยู่ แล้วก็ไปดูทะเลสาบของพัทลุง ตอนกลางวันของเขาก็ไม่รู้
ส้มตำไก่ทอดส้มตำไก่ทอดที่ไหนอ่ะ
อ่าต้องโบกกลับมาที่ โรงแรมค่ะ พอดีเอากระเป๋ามาเก็บ ยังไม่เอากระเป๋าขึ้นรถ ทานข้าวหรือยัง แวะมาโรงแรมก็มา ค่ะเพราะว่าไม่เคยมา ไม่ใช่รอบนี้เนาะ ต้องบอกว่าครั้งนี้ <laughs> เมืองพัทลุงค่ะ อยู่ยังอยู่ แล้วก็ไปดูทะเลสาบ ของพัทลุง เสียงดังเนาะ ค่ะพี่ศักดิ์เขาใช้งานเหมือนกับรถแทรกเตอร์เนี่ย นี่ คุณครูปั้มทำขนมจีนรอแล้วค่ะ เมืองพัทลุง สวยใช่ไหมแสงเข้าฝั่งนี้แล้วก็